สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
เปิดชื่อจริงลิซ่า BLACKPINK ใช้ชื่อนี้ก่อนโด่งดังไปทั่วโลก ลิซ่า BLACKPINK คือเด็กสาวที่เกิดและเติบโตในจังหวัดบุรีรัมย์โดยใช้ชื่อเดิมที่หลายคนอาจไม่คุ้นหูว่าปราณปรียา มโนบาล พร้อมชื่อเล่นดั้งเดิมของเธอที่กลายเป็นไวรัลบนโลกโซเชียลมีเดียอยู่ช่วงหนึ่งว่าป๊อกแป๊กในสมัยเด็กเธอมีชื่อเล่นว่าป๊อกแป๊กทำให้แฟนคลับชาวไทยหยิบมาเรียกว่าพ็อกแพ็กซึ่งดัดแปลงมาจากการออกเสียงแบบเกาหลีที่ว่าพ็อกคือแพ็คคือก่อนเปลี่ยนเป็นลลิตในเวลาต่อมาหากจะพูดว่าลิซ่าคือเด็กที่คลุกคลีอยู่กับสายทางดนตรีการเต้นและงานเอนเตอร์เทนเมนต์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็คงจะไม่ผิดนักเพราะเมื่อลิซ่าอายุได้สี่ขวบลิซ่าก็เริ่มฝึกเต้นและร่วมลงแข่งขันในโครงการ To Be Number One และอีกมากมายซึ่งเป็นดั่งประตูนำทางที่ทำให้ลิซ่าได้ฝึกฝนตัวเองอยู่เรื่อยๆก่อนที่ในปี สองพันสิบ ชีวิตของเด็กผู้หญิงที่ชื่อลิซ่าจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเมื่อค่าย วาย จี Entertainment จากประเทศเกาหลีใต้ได้บินลัดฟ้ามาเปิดออดิชั่นที่เมืองไทยเพื่อเฟ้นหาศิลปินฝึกหัดของค่ายและด้วยความชื่นชอบในอุตสาหกรรมเพลง เคป๊อป เป็นทุนเดิมอยู่แล้วของลิซ่าทำให้เธอตัดสินใจมาออดิชั่นในครั้งนั้นด้วยความมั่นใจของเธอสร้างความประทับใจให้กับคณะกรรมการอย่างมากและผ่านการคัดเลือกเข้าเป็นศิลปินฝึกหัดของ วาย จี Entertainment ในเวลาต่อมา ลิซ่าเคยผ่านเวทีประกวดอย่าง แอล จี Entertainer ซึ่งเป็นรายการประกวดที่ทางค่ายยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้อย่าง เจ วาย พี Entertainment ที่ค่ายจะมีส่วนร่วมในการฝึกอบรมผู้ชนะในรายการโดยอยู่ภายใต้ชื่อทีม Visa Cool ร่วมกับแบมแบม ก็อตเซเว่น ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการที่เด็กคนหนึ่งจะเติบโตขึ้นมาและได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบได้อย่างเต็มที่นั้นล้วนมาจากสภาพแวดล้อมและการสนับสนุนที่ดีจากผู้ปกครองควบคู่ไปกับพรสวรรค์และพรแสวงที่มีอยู่อย่างมากล้นในตัวเธอที่พร้อมจะแสดงออกมาให้คนทั้งโลกได้รับรู้ซึ่งลิซ่าเคยเล่าว่าฉันมาจากประเทศไทยตั้งแต่อายุ สิบสี่ และถึงแม้ว่าจะใช้ชีวิตเป็นเด็กฝึกมากกว่า หก ปีในช่วงแรกที่มานั้นฉันสื่อสารกับใครไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ได้รับการช่วยเหลือในการเรียนภาษาจากสมาชิกคนอื่นๆที่อยู่ในหอพักด้วยกันค่ะซึ่งมีหลายครั้งอยากหยุดทำท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก amazing ideas dot com
ขอบคุณครับ